ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นค่ะ ฝนตกที่หน้าต่างอีกแล้วค่ะ เพิ่งมาได้ไม่กี่นาทีนะคะ มาค่ำ วันนี้เข้ามาค่ำ ช่วงนี้กินอาหารกล่องค่ะ ง่ายดี เขามาส่งถึงบ้าน ไม่ต้องรบกวนใคร พะแนงหรือว่าอะไรไม่รู้ค่ะเนี่ย อืม พะแนง อืม ลงมาหนักน่าดู เอาอีกแล้ว มีคนมาร้องไห้อยู่หน้าประตูอีกแล้ว ตัวดำๆอะค่ะ ร้องจะเข้าบ้าน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สู้ค่ะ